สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่ะ EP นี้นะคะ เราก็จะมาตอบคำถามของ
ของพี่จิ๊บฮะ
อ๋อ
EP นี้
คุณลูก อ่ะงั้นเราไปดูกันเลยนะคะคำถามของคุณจิ๊บ
อยากถามพี่อาร์ตว่าเทรนด์ในการแต่งตัวของผู้ชายในปี 2021 เทรนด์ไหนหรือสไตล์ไหนจะมาแรงครับ
โอ้โห พี่จิ๊บดูเป็นวิชาการมากเทรนด์ไหนในปี 2021 ของผู้ชายใช่ไหมโอ
Fast fashion ค่ะ
้ ตบเลย
EP ก่อนบอกว่าอันนั้นคือตกเทรน
ตกเทรนด์พี่ก๊อฟจะมา fast fashion น้ำแข็งเราเดี๋ยวครอบเหลือเราสองคนพออ่ะแต่ปากมันมากอ่ะกุ้มใจนี่ไงพี่จิ๊บคะเทรนด์ของผู้ชายปี 2021 ปากมันค่ะ
ไม่มันเลย
กินไก่มาใช่ไหม ก่อนอัดเนี่ย
อ่ะถามพวกเธอก่อนพวกเธอคิดว่าเทรนด์อะไรน่าจะมา
จริงๆแล้วน้ำแข็งคิดว่าคนสมัยเนี้ยเขาชอบแต่งตัวที่เป็น oversize ซะส่วนใหญ่สูทตัวใหญ่เสื้อตัวใหญ่หรือว่ากางเกงที่เป็น feel แบบขาใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่ะ
ใช่
มาละหนึ่ง
ก็เห็นด้วยว่าเป็น oversize แต่รู้สึกว่าสมัยนี้อะไรมันมาแบบว่ามาเร็วมากแล้วไม่รู้ว่ามันมาจากไหนงงไหมคือ
มันก็มามีต้นน้ำไง
มีต้นน้ำไงแล้วก็แบบมันก็
แต่เราเป็นปลายน้ำ
วนไปเร็วมากแต่รู้สึกว่าคนเริ่ม individual มากขึ้น
หมายถึง
แบบหาเอกลักษณ์ของให้ตัวเองมากขึ้นเริ่มเยอะขึ้น
อ๋อแต่ถ้าเราพูดเรื่องเทรนด์เนี่ยก็แน่นอนว่าก็คือเทรนด์มันก็ต้องมาจาก
มันไม่มินิมอลแล้วอะ
คือคนหมู่มากเป็นหลักมันก็จะเกิดเป็นกระแสเรียกว่าเป็นเทรนด์ เข้าใจป่ะเพราะในความคิดพี่อาร์ตนะคะเอาสองเรื่องเนาะเอาเรื่องแรกก่อนคือเรื่องสีถ้าเป็นเรื่องสีเนี่ยพี่อาร์ตมองว่าเราแต่งตัวเข้ามากคือสีพาสเทลคือด้วยความที่พี่อาร์ตมองว่าตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้เนี่ยด้วยความที่มันเป็นเราอยู่ในช่วงโควิดเรายังไม่หมดโควิดเพราะฉะนั้นดีไซเนอร์ตั้งแต่ 2019 2020 ไล่มาจนถึง 2021 นี้เลยมองเห็นว่าทุกคนอยากให้คอลเลกชันของแต่ตนเองนั้น positive มีพลังงานดีๆออกมา
อือฮึ
ครับ
เพื่อจะ cheer up กันเองเพราะฉะนั้น menswear ก็เหมือนกันมีหลายท่านมากเลยที่หยิบจับสีพาสเทลขึ้นมาใหม่เอามาทำใหม่มีสีเบจอย่างเนี่ยข้างหลังเรามีไหมเบจนี่เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสีเบจสีตรงเนี้ย
เหมือนซับใน
เนี่ยไม่สีตรงเนี้ย
สีไม่สีเหมือนซับในอะ
สีมันซับในนี่ไงเนี่ยสีเบจ
อ่าฮะ
นะเราจะมีสีเบจมาผสมเราจะมีสีพาสเทลอย่างที่พี่ก๊อฟใส่พี่อาร์ตใส่นะคะพวกนี้เป็นหลักหรือสีฟ้าอ่อนสีขาวสีสะอาดสีที่ทำให้เกิดความรู้สึกว่า positive หรือแม้แต่สีชมพูสำหรับผู้ชาย มีเยอะมากสีเหลืองมะนาวสี lime สีมัสตาร์ด
อ่าฮะ
สีตระกูลนี้มาหมดเลยทีนี้พอพูดเรื่องสีแล้วก็มาพูดเรื่อง
ฮะ
shape นี่คือเรื่องทรงอย่างที่น้ำแข็งพูดว่าใช่ค่ะตอนนี้ทรงมันค่อนข้างหลวมจริงๆแล้วสำหรับพี่อาร์ตไม่ได้มองว่ามัน inspiration มาจาก 90 มีอยู่ช่วงหนึ่งมัน inspiration มาจากยุค 90 เยอะมากเหมือนกับ generation ใหม่ของดีไซเนอร์ปัจจุบันโตมากับ 90 เสื้อผ้าก็เลยเหมือนกับเขามีความประทับใจกับการเห็นของเขาในยุคนั้นมันมีอิทธิพลซึ่งกันและกันเสมอทีนี้พอมาถึงตรงนี้พี่อาร์ตมองว่ามันไม่ใช่พี่อาร์ตมองว่าเขานึกถึงความสบายเพราะอะไรเพราะว่าโควิดเราอยู่บ้าน เราไม่ได้ใส่ไปไหนถูกไหมเพราะฉะนั้นดีไซเนอร์เขาก็พยายามจะสนับสนุนความสะดวกสบายของผู้สวมใส่
อ๋อ
เพราะฉะนั้น volume มันก็จะ loose ไม่ฟิตร่างมากแจ็คเก็ตสูทก็จะไม่ formal จนเกินไปเนี่ยอย่างตัวนี้ก็จะเป็นแจ็คเก็ตที่ลำลองขึ้น volume กางเกงก็จะหลวมขึ้นมีอากาศมากขึ้น กางเกงก็มียางยืดผสมเข้ามาละเพราะฉะนั้นความกลิ่นอายของความเป็นสปอร์ตกับเนื้อผ้าที่มีความเป็นสปอร์ตยับยากแห้งเร็ว
ไม่ต้องรีดเยอะ
ใช่
ถูกต้องก็จะเข้ามามีส่วนร่วมในงานการออกแบบมากขึ้น เพราะฉะนั้นเทรนด์ก็เลยจะกลายเป็นเรื่องปกติมากที่มันจะดูแล้วหลวมสบาย สปอร์ต แล้วก็ colorful นี่คือเทรนด์ที่มาแน่นอนในปี 2021 และยาวไปจนกว่าจะจบปีนี้ พี่อาร์ตคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ แล้วก็เรื่องที่น่าจะมีอยู่เป็นหลักเลยนะคะสมมติทุกคนกลัวว่าอุ๊ยแล้วสีผิวเราจะใส่ได้ไหมจะแต่งอย่างไร
อ่าใช่
พี่อาร์ตมองว่าไม่ต้องห่วงเรายังมีเทรนด์ที่เป็นขาวดำอยู่ สีขาวกับสีดำเนี่ยใน
อืม
Autumn Winter หน้าก็ยังอยู่ยังอยู่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว แต่ถ้าคุณอยากจะ mix and match แต่งตัว mix and match ให้สนุกก็ลองดู เอาสีพาสเทล สีหวานๆหน่อย สีละมุนละมุนแบบเนี้ยมาลองจับกับตัวเองดูอ่ะมีทริปง่ายๆให้ มีคำแนะนำเบาๆให้ละกันอย่างยกตัวอย่างพี่จิ๊บ พี่จิ๊บเป็นคนไม่ได้ขาวพี่จิ๊บเป็นคนผิวสองสีเหมือนพี่ก๊อฟอย่างเงี้ยใช่ไหมก็จะเรียกว่าผิวแบบอมเหลืองใช่ไหมซึ่งมีโอกาสแทนง่ายอย่างพี่อาร์ตเงี้ยก็ไม่เรียกว่าขาว พี่อาร์ตก็เป็นเหลืองที่มีโอกาสแทนง่าย เพราะถ้าพี่อาร์ตออกแดดพี่อาร์ตก็มาเลยแป๊บเดียว อย่างน้ำแข็งจะเข้มสุดใน 3 คน น้ำแข็งจะแทนกว่า ก็เนี่ยเรา 3 คนก็มีสีหนึ่งที่ใส่ได้หมดทั้ง 3 คน ก็คือสีเทาที่พี่อาร์ตเลือกอยู่ สีเนี้ยคือสีกลาง คือมันจะไม่ดูเขาเรียกว่าอะไร หวานเกินไป เบาเกินไป เครียดเกินไป ไม่ มันคือกลางจริงๆ เทาเนี้ยใช้ได้เกือบทุกสีผิวเลยค่ะ
อืม
ในเฉพาะคนเป็นเอเชีย ทีนี้มาถึงสีเบจกันบ้าง โทนสีเบจหรือสีแทนหรือสีกากีเนี่ยมีหลายเฉดมาก พี่จิ๊บก็ใส่ได้ ใครๆที่มีเป็นเอเชียอย่างเราๆเนี่ยไม่ว่าจะขาวอมชมพูขาวเหลืองหรือจนกระทั่งแทนใส่ได้หมดเลย เพราะว่ามันมีหลายน้ำหนัก เราอย่าไปยึดติดว่าอุ๊ยใส่แล้วจะกลายเป็นข้าราชการไทยไหม
อ่าใช่
จะกลัวกันใช่ไหมว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นข้าราชการเพราะข้าราชการใส่สีกากี
มีใช่ใช่
อีอ่ะฮะ
ใช่ฮะ
เรา mix and match สิคะลองเอากากีข้างล่างใส่ชมพูข้างบน เอากากีข้างบนใส่ฟ้าข้างล่าง
เติมสีเข้าไปหน่อย
ใส่สีใส่กับกางเกงยีนก็ได้ รับประกันว่ามันดูสนุกขึ้น โดยเฉพาะ volume ของ silhouette เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้มัน loose มันแบบค่อนข้างโคร่งสบายข้าราชการใส่ฟิตพอดีตัวกันเกือบหมด ยังไงก็ไม่เหมือนค่ะ และอย่างเราไม่มียศไม่มีป้ายชื่อดูยังไงก็ไม่เหมือน ยกเว้นว่าถ้าเกิดเราตัดหัวเกรียนเนาะ
อ่า
ตัดหัวแบบเนาะลองทรงเบอร์หนึ่งเงี้ย หัวเกรียนเงี้ยเนาะในคุณบุรุษคุณสุภาพบุรุษเงี้ยก็จบข่าวค่ะ รับประกันได้เลยว่าตำรวจทัก
หัวเขียวสามด้านอย่างนี้นะฮะ
ใช่ไหมล่ะ เพราะอย่างเทรนด์ตอนนี้ในเรื่องของการแต่งตัวก็พี่อันมองว่าเรามักจะเห็นรองเท้าที่เป็นผ้าใบ หรือรองเท้าที่เป็นสปอร์ตเอามา clash กับลุคที่เป็นลุค
อ่า
formal คือลุคสูทปัจจุบันเราจะเห็นว่ามีดีไซเนอร์หลายคนมากใส่กระทั่ง sandal กับสูท คือแต่งข้างบนเป็นสูทเป็นแจ็คเก็ตนะแต่ข้างล่างเป็น sandal คือเป็นรองเท้าที่เป็นรองเท้าเปลือยเราไม่เรียกรองเท้าแตะเพราะรองเท้าแตะเนี่ยมันจะไม่มีสายรัดข้อเท้าแต่ sandal จะมีสายรัดข้อเท้า
มันรองเท้าสาน
ถูกต้องรองเท้าตระกูลสานหรือรองเท้าที่มีสายรัดข้อเท้าเราเรียกว่า sandal มันจะเป็นเปลือยนิ้วก็ตามแต่พี่อาร์ตจะเชียร์ให้ใส่ sandal ก็ได้หรือจะใส่เป็น sport shoes ก็ได้คือรองเท้าผ้าใบรองเท้าเทนนิสหรือรองเท้าออกกำลังกายก็จะช่วยทำให้ลุคของการแต่งตัวของเราสนุกขึ้นหรือ mix and match แบบที่พี่ก๊อฟทำพี่อาร์ตทำก็ได้นะคะคือเอา blazer คือพวกแจ็คเก็ตเนี่ยมาสวมกับทีเชิ้ตเนี่ยเราก็ไม่ร้อนจนเกินไปถ้าเราบ้านเราตอนนี้เนี่ยนะจะบอกเลยว่ายิ่งโดยเฉพาะเราตอนนี้มันเป็นช่วงฤดูร้อนมันคือยาวไปเลยฤดูร้อนจะยาวไปจนถึง
ฤดูร้อน สิ้นปี
สิ้นปี
ไม่สิ้นสุดฤดูฝนก็ยังเรียกว่าฤดูร้อนบ้านเราอยู่สูทกับขาสั้น
วนกลับมา
is in ค่ะใส่ข้างบนเป็นแจ็คเก็ตเสื้อยืดหรือเชิ้ตก็ได้แล้วใส่ข้างล่างเป็นขาสั้นซึ่งขาสั้นก็มีหลาย crop มากไม่ว่าจะเป็นขาสั้นเหนือเข่าขาสั้นคุมเข่า
ขาสั้นแบบไหนครับ
วิธีการเลือกขาสั้นเหรอความหมายของพี่ก๊อฟ
ใช่ เนื้อผ้าลักษณะแบบว่าคุณจะแบบเป็นยังไงที่มัน
ถ้าเป็นบ้านเราพี่อาร์เลือกเส้นใยธรรมชาติอันดับหนึ่งคุณสุภาพบุรุษก็ต้อง cotton ลินินหรือถ้าบางคนมีเงินซื้อ silk ได้ก็ซื้อ silk crop pants ก็มี silk short ก็มีตั้งหลายแบรนด์น่ารักหลายคนหรือกางเกงนักมวยอะจะเป็นโพลีเอสเตอร์แต่กางเกงนักมวยก็น่ารักดีดูมี character ดี
เดี๋ยวต้องดูก่อนเราไปไหนก่อน
แต่งให้คนมอง
แต่งให้คนมอง
บ้ามันน่ารักดีนะ
มันมองทุกที่แหละนั่นแหละคือแต่ว่าแต่งไปไหนก่อน
ไม่แต่พี่อาร์ตคิดว่าด้วยความที่พวกเราเป็นคนไทยแล้วก็อากาศร้อนนะเอาเป็นว่าถ้าไม่ใช่คนไทยคนที่ดูอยู่ที่ดูซับไตเติลด้วยเนี่ยถ้าพูดถึงอากาศร้อนใส่สูทกับกางเกงขาสั้นก็หล่อ
เทปหน้านะสูตรกับกางเกงนักมวยน้ำแข็งต้องมาแล้ว
เดี๋ยวหาสปอนเซอร์ให้ค่ะ
เออ
อ่า ถ้ามีสปอนเซอร์แข่งก็ใส่ได้
ไม่หมายถึงว่าใส่สูทกางเกงนักมวยแล้วถือคนสปอนเซอร์
เอ้ย อ่ะถือว่าตอบโจทย์คำถามของพี่จิ๊บแล้วนะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะว่าให้รักกันแต่งตัวโดยเฉพาะคุณสุภาพบุรุษนะคะว่าปัจจุบันนี้นะคะ menswear มี option ให้เลือกเยอะมากไม่ได้มีแค่ที่เป็น formal เสมอไป คือไม่ได้เป็นแค่ผู้ชายจะต้องใส่แค่โปโลทีเชิ้ตหรือว่าสูทแจ็คเก็ตกางเกงยีนจบไม่ใช่หรือจะมีแค่สแล็กไม่ใช่มันมีกางเกงที่คลอดออกมาเป็นหลากหลายดีไซน์แล้วยิ่งปัจจุบันนี้ no gender เราจะเห็นที่ผู้ชายถือกระเป๋าผู้หญิงมีคนถือเยอะมากที่เอากระเป๋าผู้หญิง่มาถือหรือแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าที่เป็นเสื้อผ้าผู้หญิงบ้างอย่างในเน็ตไอดอลบางคนของบ้านเรามีหลายคนมากที่ใช้เสื้อผ้าผู้หญิงมาสวมใส่ถึงแม้พี่จิ๊บจะเป็น
ใช เยอะ
trans man แล้วพี่จิ๊บจะคิดว่าตัวเองเฮ้ยฉันเป็นผู้ชายฉันจะไม่ใส่เสื้อหญิง fashion ก็คือ fashion fashion ไม่มีเพศค่ะถ้าเราชอบชิ้นไหนหยิบมาใส่ค่ะและสนุกกับมันโอเค
โอเค
โอ้กรู
<laughs> โอเคเอาฝากไว้แค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตอบหนูหน่อยแม่
Finding life along the way.